สวัสดีค่ะ กลับมาคุยกับเจ๊ติ๊กอีกเช่นเคยนะคะ จาก TZEvent ค่ะ ลูกค้าค่ะเจ๊เสร็จแล้วนะคะ จะส่งมอบงานให้ลูกค้าแล้ว ตามเจ๊มา ก็วันนี้วันสุดท้ายเก็บสีเก็บรายละเอียดมากันสองชีวิตค่ะ อ่ะ มาตามชั้นล่างก่อน บ้านหลังนี้ต้องแจ้งเลย พร้อมระบบพร้อมเสร็จสรรพทั้งน้ำทั้งไฟเสร็จสรรพทั้งพื้นทั้งอะไรเลย มันอยู่ใกล้บ้าน อีเจ๊ก็เลยทำให้ต้องกราบขอบพระคุณที่มั่นอกมั่นใจแล้วก็ไว้ใจให้ทีม TZEvent รับใช้นะคะลูกค้าค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ สีเลือกได้ เปิดปิด อ่ะ สบาย ด้านในภายในไม่ได้กุนะคะ แต่ตัวโครงสร้างรากฐานที่ที่รองรับตัวเหล็กอยู่อะเจ๊ support เกี่ยวกับพวกซีลไม่ให้น้ำไหลเข้าแน่นอนค่ะ เสาตัวนี้ตามที่แจ้งสูงขึ้นมาเมตรห้าสิบเสาห้าคูณห้าหล่อด้วยเหล็กนะคะ ระบบไฟมีปลั๊กมี ด้านในมีไฟกับปลั๊กด้วยนะคะ ห้องโถง ตัวเรือนตัวบ้านอยู่นี้เริ่มอยู่ที่สอง สองเจ็ดเก้าห้านะคะ ตัวโปรโมชั่น ก็ถ้าต่อหลังคาต่อยื่นออกมา อย่างที่ทราบกันดี ยังที่ได้ยัง กดยัง กดแล้วจ้ะ <laughs> เด็กมันหยุดให้ก็ ขยับตามงบค่ะ ไป ประตูก็เสร็จสรรพแล้ว โอ้ยพร้อมระเบียงยื่น ด้านสามเมตรนี่จะเป็นหน้าบ้าน จะส่งมอบงานแล้ว หลังจากนั้นก็จะไปรดน้ำต้นไม้ให้ อ่ะ ภายในค่ะลูกค้าค่ะพร้อมมุ้งลวดประตูเมตรหกสิบคูณสองเมตร พร้อมระบบไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เปิดระบบไฟให้ดู นิดนึง โอ้ย present present งานขายงานให้แบบจ้าจ้านิดนึงหน้าต่างสามนะคะ ประตูหนึ่งพร้อมมุ้งลวด ประตูห้องน้ำก็จะเป็นสไลด์อย่างนี้ มาแล้ว พร้อมพัดลมระบายอากาศสุขภัณฑ์ใช้ของ American Standard นะคะ ได้อย่างนี้เลย สอบถามรายละเอียดสเปคโครงสร้างบ้านแล้วก็ห้องน้ำมา ตัวนี้สามคูณเจ็ดจุดสองโซนห้องน้ำจะอยู่เมตรยี่สิบคูณสามเมตรนะคะ กว้างค่ะสบาย ไม่อึดอัดด้วย ไปดูดาดฟ้ากัน ลูกค้าขาหลังนี้สเปคนี้น็อกดาวน์ที่เจ๊ผลิตนะคะ เป็นงานโครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหลัง บันไดก็จะดีหน่อยค่ะ ลูกค้าจ่ายเพิ่มเหยียบได้เต็มเท้าแล้วก็เชอร่ายี่ห้านะคะ ตัวนี้ ดาดฟ้าปูกระเบื้องด้วยค่ะ เพิ่มอีก หมื่นห้าพัน ค่ะ วิวสวย ฟังก์ชันนี้ไม่มีกระเบื้องอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะลูกค้าค่ะ ยังไม่รวมขนส่งและติดตั้ง ปูกระเบื้องเพิ่มก็ทุกการขยับคือค่าใช้จ่าย สอบถามกันเข้ามาสีฟ้าขาวค่ะ กระเบื้องสวยถูกใจแล้วค่ะ ทีแรกมองไม่ออกเจ๊เป็นคนวิสัยทัศน์แคบนิดนึง ส่งงานแล้วค่ะ กันศาสตร์พร้อมทุกอย่างพร้อมพร้อมระบบไฟหลังนี้ บ๊ายบาย สอบถามกันเข้ามานะ โอ้ยเสร็จแล้ว พูดคือเสียงดังแท้
Give it to me like. I love you.